เมื่อช่วงค่ำวานนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีได้จัดกิจกรรมงานบุญ พิธีจุดประทีปโคมธรรม เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี เนื่องในวาระ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีพระผู้ปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ ตั้งอยู่บนแผ่นดินรูปดอกบัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีพระครูปลัดทวี พรหมเทโว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้งจุดไฟฤกษ์ ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรม รวมใจ เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใส ให้บริสุทธิ์ ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ไว้กลางกาย เพื่อความบริสุทธิ์ของใจ ต่อจากนั้นท่านประธานเอกคือกัลยาณมิตรรสวรรณ พัฒนพิทูล จุดประทีปโคมเอกด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ จากนั้นคณะประธานได้น้อมจุดโคมประทีปและตามด้วยผู้มีบุญได้ร่วมกันจุดประทีปได้เปล่งประกายสว่างไสวทั่วบริเวณพื้นที่จัดงาน พร้อมน้อมถวายบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งได้สวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล เป็นความบริสุทธิ์ของใจ และทุกท่านได้ร่วมใจในการสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี น้อมนำท่านไว้ ณ ศูนย์กลางกาย ให้ใจเกิดความบริสุทธิ์ และท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะผู้มีบุญ อธิษฐานจิต เพื่อให้ติดเป็นผังสำเร็จ จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะผู้มีบุญเดินเวียนประทักษิณสามรอบด้วยใจที่บริสุทธิ์ และเป็นพลังบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากทุกๆท่าน ในการสร้างบุญใหญ่ เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารในค่ำคืนนี้ค่ะ
นับว่าเป็นมหาปิติและนับว่าเป็นอภิมหาบุญใหญ่มากนะคะ ในวันนี้ที่แก้วได้มาเป็นประธานในการจุดประทีป โคมเอก น้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ที่โลตัสแลนด์ เนื่องในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ในวันที่ ห้า ถึง เก้า ตุลานะคะ เราได้จัดพิธีจุดประทีปเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ ณ ดินแดนแห่งนี้นับเป็นสิริมงคล นับเป็นเกียรติอย่างสูง และขออยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านให้มาสวดธรรมจักร แล้วก็ให้มาร่วมงานพิธีจุดประทีปเช่นนี้ที่มีตั้งแต่วันนี้คือวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ ก็อยากให้ประเทศชาติสงบสุข และให้ทั่วโลกสงบสุข และที่สำคัญก็คืออยากให้พุทธศาสนาวิชาธรรมกายขยายไปทั่วโลกเลยนะคะ
แบบว่าวันนี้ดีใจมากเลยที่พอเราเริ่มจัดกิจกรรมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ในวาระเดือนเกิด ของท่านนะคะ เราก็จะจัดกัน ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เก้านะคะ พอวันแรกเทวดาก็ลงโมทนากับพวกเราเป็นการใหญ่เลยนะคะ ทุกคนก็ปลาบปลื้มกันยิ่งน้องหุ่นเองยิ่งปลื้มสุดๆเลยว่า พอแบบว่าได้จัดงานวันนี้ได้เห็นพิธีกรรม แล้วก็มีคนในชุมชนเพื่อนบ้านใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยก็พอรู้ก็มากันหลายคนเยอะเยอะพอสมควรนะคะ ก็ทำให้เราปลาบปลื้มแล้วทุกคนก็เหมือนดีอกดีใจไม่เคยได้เจอพิธีกรรมอย่างนี้ก็พากันปลื้มเลยค่ะ โดยเฉพาะนางหุ่นนี่ปลื้มมากเลย <laughs> ปลื้มที่สุดเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะ ใครที่ได้รู้ข่าวหรือได้มาร่วมกิจกรรมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ให้มากันให้ครบทุกวันนะคะ พอวันที่สิบเราก็จะไปบูชาธรรมพระเดชพระคุณที่วัดพระธรรมกายกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เป็นวันมหามงคลของพวกเราชาวสุพรรณนะครับ ที่ได้มาร่วมกัน จุดเทียนโคมประทีปเวียนประทักษิณถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนะครับ พวกเราชาวสุพรรณมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผมเองก็เตรียมตัวมาหลายวันแล้วที่จะมางานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เราได้เห็นสาธุชนที่มากันแล้วทุกคนมีความสุขครับ มีความปลาบปลื้มยินดีมากที่เราได้มา สถานที่นี้ซึ่งเป็นที่เกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งถ้าเราได้มากันบ่อยๆเนี่ยเราจะมีความปลื้มยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ธุรกิจการค้าก็ดีขึ้นครับ โดยตลอดครับ และเป็นมงคลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งครับ